เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame ครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากเลยนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่มีอะไรที่อยากให้ผมทำเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แท็กมันมากๆด้วยครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แท็กมันมากๆเนี่ยผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้ครับจากคุณหมอกรูดนะครับบอกว่าอยากให้เอาดวงจันทร์บินเฉียดโลกแฮชแท็กมันบ้ามากได้เลยนะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับดวงจันทร์มันก็จะโคจรรอบโลกของเราใช่ไหมที่ระยะห่างที่ห่างมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่วันนึงครับวงโคจรของมันนะครับโคจรมาถึงมันจะต้องเฉียดแบบเฉียดผิวโลกไปเลยนะครับมาดูกันว่า โลกของเรานะครับจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับมาดูกันนะฮะเราจะทำในหลายเหตุการณ์นะครับเอาตั้งแต่แบบว่าเฉียดเฉียดมากเฉียดแบบเฉียดชั้นบรรยากาศแล้วก็ชนเฉียดเฉียดนะครับเดี๋ยวเราลองทำแบบหลายๆอย่างนะครับเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับเอาแบบเฉียดเฉียดก่อนนะครับเฉียดแบบว่าอ่า เราจะต้องเฉียดแบบเฉียดจัดๆออกมานี้มาดูกันนะครับว่ามันจะเฉียดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองอันนี้ดูก่อน กดให้มันช้าๆก่อน หนึ่งสองสามโอ้ มันยังเร็วไปนะครับไม่ไม่แน่ใจมันอาจจะชนกันแน่ด้วยแรงโน้มถ่วงอ่ะ อ่ะลองดูนะครับ ค่อยๆเพิ่มทีละนิด มันจะเฉียดขนาดไหนนะครับถ้าเกิดดวงจันทร์เฉียดกับโลกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้มันชนแน่เลยผู้ชมชนแน่ๆจังหวะนี้ stop ฮะเราจะให้มันเฉียดฮะเราต้องขยับมันลงออกมาหน่อย ขยับมานิดนึง เฉียดพอไม่ต้องชน โอเค เฉียดเฉียดเฉียดไหมโอ้เฉียดจัดๆเลยชนแล้วฮะ ด้วยแรงดึงดูดของมันนะครับมันก็ดึงดูด ดวงจันทร์เข้าไปนะครับโอ้โหดูแรงชนที่มันชนต่อโลกดิ ยังไงก็บึ้มนะครับเอาใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับเราจะลองแบบห่างๆห่างกว่านี้นะครับ รอบนี้เราจะเอาให้มัน อ่าแบบห่างๆเลยห่างๆเลยสักสักนี่เลย นี่นี่นี่มันจะต้องโคจรไปให้มันไม่เฉียดจนได้นะครับเราลดความเร็วมันปื๊ดกดเพย์ มาดูกันนะด้วยแรงพุ่งของมันเนี่ยยังไงมันก็จะต้องพุ่งไป ที่โลกนะครับไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะเฉียดขนาดไหนลองดูก่อน อ่ะเฉียดไหม อ่าเฮ้ยเฉียดอยู่เฉียดอยู่พุ่งชนอยู่ดีแฮะ คือด้วยแรงดึงดูดของโลกอันมหาศาลเนี่ยยังไงมันก็โคจร โคจรไม่ชนอ่ะมันโคจรแบบเฉียดยากมากนะครับมันจะชนอย่างเดียวเลยนะครับผมมีอีกวิธีหนึ่งไว้ท่านผู้ชมถ้าให้แบบดวงจันทร์มาเฉียดโลกใช่ไหมเราปรับวงโคจรของมันให้มันมาใกล้ๆโลกแทนที่มันจะเฉียดอ่าแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอ่าดวงจันทร์เอาให้มันแบบว่ามาโคจรแทน เนี่ยอันนี้เฉียดแน่เนี่ย อุ้ยแหลกสลายท่านผู้ชม เนี่ยถ้าเกิดดวงจันทร์มันเฉียดโลกขนาดเนี้ย ดวงจันทร์มันถูกโลกดูดจนร่างมันเองแหลกสลายนะครับเหมือนแบบ โลกมีวงแหวนเลยเอออันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อันนี้คือเฉียดแล้วนะคือเฉียดแล้วนะครับเราลองให้มันเฉียดกว่านี้ไหม เฉียดแบบเฉียดเลยแบบว่าแบบติดๆเลยเกือบเกือบจะชนเลยอ่ะ อ่ะเราลองให้มันแบบเฉียดโลกจริงๆชั้นบรรยากาศจูบกันเลยอ่ะโอเคตัวนี้นะครับ ชั้นบรรยากาศเกือบจูบกันเลยท่านผู้ชมเรามาลองกันขอช้าๆโอเคตอนนี้นะครับมันเฉียดโลกจริงๆนะท่านผู้ชม ตอนนี้ดวงจันทร์นะครับค่อยๆเฉียดโลกจริงๆนะฮะ เฉียดโลกแบบว่ายังน่าสนใจเลยแหละมาดูกันฮะเฮ้ยมันโคจรเฉียดโลกได้จริงๆฮะ น่าสนใจมากๆดูดิ เฉียดโลกอย่างช้าๆนะครับคือตอนนี้คนบนโลกเห็นดวงจันทร์อันเบิ่มเลยอะ เราค่อยๆเพิ่มความเร็วกัน ไม่ชนเลยนะแต่เฉียดฮะแต่ว่าด้วยแรงดึงดูดของโลกเนี่ยค่อยๆดึงดูดพวกพวกอะไรต่างๆของอันนี้นะครับของดวงจันทร์ออกมาฮะเฉียดจริงๆเฉียดแบบว่าแทบจะชนกันนะแต่ไม่ชนฮะ เฮ้ยมหัศจรรย์ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมไปได้ด้วย โอ้โคจรระดับนี้นะครับผมว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงเนี่ยน้ำน้ำทะเลแบบว่าต้องแบบ ต้องแบบนูนอะนูนขึ้นมาเลยอะเนื่องจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์มันเยอะเกินไปฮะ แต่โลกก็มีรอยแดงๆนะรอยการเจ็บช้ำจากที่ มันใกล้ชิดเกินไปอะผมสามารถใกล้ได้กว่านี้ไหม ถ้าเกิดดวงจันทร์เฉียดโลกกว่านี้ เฉียดแบบเฉียดเลยอะเฉียดแบบเฉียดมาก แต่แทบจูบกันเฮ้ยเนี่ยอันนี้คือคือจูบกันไปแล้วอะนิดนึงอะเรามาลองกัน เพ เฮ้ยท่านผู้ชมมันมีรอยตรงนู้นอะ เฮ้ย น่าสนใจฮะ เฮ้ยดู หูนี่เฉียดแบบจูบไปเลยนะ จูบแบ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 บถูกกันอะ เฮ้ยท่านผู้ชมดูรอยรอยทากดิ มีรอยทากที่น่าสนใจนะฮะ ขึ้นมาบนดวงจันทร์ด้วยฮะเหมือนไล่ไล่ถูน้ำทะเลไปอะ เฮ้ยมีรอยถูกกัน เฮ้ยน่าสนใจฮะ เฮ้ยดูดิอันนี้คือเฉียดพอไหมฮะน่าจะเฉียดมากๆเลยดูมีรอยถูๆกันแดงๆตรงนั้นฮะ รอยเสียดสีกันนะครับซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยฮะ ถึงแบบวันโลกาวินาศมนุษย์บนโลกอาจจะตายจากเรื่องนี้แบบเยอะมากๆเลยแต่ดวงจันทร์มีแผนดูดน้ำขึ้นมาด้วยนะ ดูดน้ำทะเลขึ้นมาด้วยนะครับน่าสนใจมาก เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือผลลัพธ์นะครับของ เอ่อดวงจันทร์เฉียดโลกนะครับมันดูดน้ำทะเลหายไปเลยดูดิเวิร์กนึงอะตรงเนี้ย เนี่ยที่มันบินผ่านท่านผู้ชม เฮ้ยเป็นผลลัพธ์ที่น่าสนใจมากเลยครับกับดวงจันทร์เฉียดโลกนะครับเราลองเล่นความเร็วกันนี่คือผลลัพธ์นะครับของ อ่าดวงจันทร์เฉียดโลกนะครับเกมนี้ก็ประมวลผลออกมาแบบนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยแหละทำให้ ดวงจันทร์สามารถปั่นป่วนน้ำทะเลนะครับน้ำทะเลเริ่มหายไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมเริ่มหายไปแล้วนะครับและดวงจันทร์เหมือนดวงจันทร์มันดูดน้ำไปหมดอ่ะโอ้โหน่าสนใจมาก ใครที่ชื่นชอบรายการนี้อยากให้ผมทำอะไรนะครับคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปในช่องเราเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับไงไว้เจอคลิปหน้าสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบายอ่าผลสรุปสุดท้ายนะครับเพื่อเร่งความเร็วเนี่ยนะครับดวงจันทร์ก็ถูกถูจนย่อยสลายหายไปนะครับเหลือแต่โลกที่ทิ้งร่องรอยการขูดไว้บอกไปก่อนนะครับอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้มันเป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นนะฮะ